สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับลุงแดงอีกแล้วนะครับหลังจาก ผ่านพ้นปีใหม่มาอาทิตย์หนึ่งนะครับลุงแดงก็เพิ่งจะมีเวลาว่าง มาอัปโหลดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ ชมนะครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่ปีใหม่ไม่มีเวลาเลยครับท่านผู้ชม ต้องขยายเขตไฟฟ้าให้กับลูกค้าที่เข้ามาจับจองนะครับต้องไป จัดรูปแบ่งแยกโฉนด ขอรังวัด สารพัดเรื่องเลยลุงแดงทำคนเดียวก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับนานๆก็ จะได้ออกมาพบท่านผู้ชมสักครั้งหนึ่งก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปจะ พยายามปรับปรุง ให้มา อัปโหลดคลิปลง YouTube บ่อยๆขึ้นหน่อยนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะครับก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมก่อน นะครับขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาเลยนะครับ อยากได้อะไรก็ สมดังความต้องการของท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับแล้วไม่ใช่เฉพาะ ช่วงปีใหม่นะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยมีความสุขความเจริญตลอดไปเลยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็เป็นคลิปของเมื่อปลาย ปีนะครับ เป็นที่ดินแบ่งล็อกซึ่งมีการ ปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับลุงแดงก็เลย เอามานำเสนอท่านผู้ชมนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าโครงการของลุงแดงนั้นมีความเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับส่วน ที่ดินแปลงใหม่ๆก็ ท่านผู้ชมก็รอติดตามนะครับลุงแดงจะ พยายาม หาเวลามาอัปโหลดคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับที่ผ่านมานั้น หลายวันกว่าลุงแดงจะได้อัปโหลดสักคลิปหนึ่งเพราะว่างานทุกอย่างเนี่ยลุงแดงจะต้อง ไปทำเองนะครับมันก็เลยทำให้เวลาการถ่ายทำหรือการตัดต่อเนี่ย ของลุงแดงมีน้อยนะครับก็เลยต้องอาศัยเวลาว่างทำวันละนิดวันละหน่อย ช่วงของการอัปโหลดคลิปลงช่องเนี่ยมันก็เลยทำให้ห่าง กันไปหลายวันหน่อยนะครับก็ฝากท่านผู้ชมให้คอยช่วยติดตามด้วยนะครับ ก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ เอาละครับเดี๋ยววันนี้ไปชมคลิป ที่ดินแบ่งล็อกของลุงแดงก่อนวันนี้คลิปนี้มีสองโครงการเลยนะครับมีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับก็เลยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เชิญท่านผู้ชมเข้าไปชมได้เลยครับ เริ่มจากแปลงนี้ก่อนเลยครับแปลงนี้เป็นแปลงที่มีต้นโกโก้อยู่ในพื้นที่ครึ่งหนึ่งของพื้นที่เลยนะครับ ซึ่งตอนที่เปิดจองนั้นยังไม่มีถนนนะ ตอนนี้ลุงแดงก็ ทำแนวถนนแล้วก็เทหินคลุกเข้าไปแล้วนะครับเป็นถนนกว้าง7เมตรเลยนะครับเพื่อให้ท่านที่ จับจองที่ดินแปลงนี้ได้ใช้ถนนที่กว้างแล้วมันจะดูโล่งดูสบายดีนะครับสำหรับที่ดินเนี่ย ลุงแดงก็ไปจัดรูปไปยื่นรังวัดขอรังวัดไว้เพื่อแบ่งแยกโฉนดให้ท่านผู้ชมที่สนใจได้จับจองนะครับก็จะเป็น ล็อกละไร่เศษๆนะครับ สี่ล็อกนะครับสำหรับที่ดินแปลงที่มีสวนโกโก้อยู่เนี้ยนะครับ เนี่ยตามที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เลยนะครับสำหรับ ทางที่จะเข้าไปในที่ดินแปลงนี้นะครับก็เข้ามาทางเส้นนี้เลยนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นบ้านอยู่นั่นน่ะก็คือ แนวถนนลาดยางสาย3019นะครับเป็นถนนที่ไปอู่ทองไปดอนเจดี ไปเชื่อมกับถนน333ไปได้หลายที่ครับเพราะเป็นถนนเส้นหลักเลยนะครับถนนเส้นนี้ผ่านหน้าวัดเขาดีสลักซึ่งห่างจากที่ดินแปลงนี้5 กิโลเมตรนะครับสองข้างทางที่เข้ามาก็จะเป็นไร่ข้าวโพดฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เป็นไร่อ้อยนะครับ ลงจากถนนลาดยางมาประมาณ100 เมตรนะครับก็จะถึงที่ดินของเรานะครับ ที่ดินที่เป็นโครงการจัดล็อกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นเนี่ยจุดเริ่มของโครงการอยู่ตรงนี้ตรงที่ลุงแดงโรยหินคลุกไว้ขาวๆเนี่ยนะครับเริ่มจากธงนี่แหละนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปนู่น120 เมตรเลยนะครับเป็นถนนที่ใช้ ในโครงการนี้นะครับ ซึ่งมีความกว้างของถนนเนี่ย7 เมตรนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าดูมันกว้างมันไม่อึดอัดนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านที่เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นก็จะมีแนวเขต เป็นรั้วลวดหนามยาวตลอดไปนะครับความกว้างเนี่ยด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันตกนะ58 เมตรนะครับ แล้วพอเรากลับมาที่ถนนท่านผู้ชมก็จะเห็นความโล่งเนี่ยอันนี้ริมถนนเราเริ่มตรงนี้เลยจุดเริ่มต้นนี้เลยนะครับเนี่ยลุงแดงทำแนวไว้นะครับ เนี่ยแนวนี้ตลอดไปเลยนะครับ120 เมตรนะครับ สำหรับที่ดินนี่ก็อยู่ทางขวาเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นต้นโกโก้อยู่เนี่ยขึ้นอยู่แบบนี้ดูไม่ค่อยสวยตอนนี้ลุงแดงกำลังให้เขา เริ่มให้น้ำใหม่นะครับเพื่อต้นโกโก้จะได้ดูสดชื่นสวยงามนะครับ จะมีต้นโกโก้อยู่ประมาณ2ไร่กว่าเลยครับแล้วก็ต่อด้วย มะขามเทศอีก2ร่องมะขามเทศนี่เป็นมะขามเทศพันธุ์ดีนะเจ้าของที่เขา ลงไว้นะครับ ที่โดยรวมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับคือครึ่งหนึ่งเป็นสวนโกโก้สวนมะขามเทศนะครับแล้วอีกครึ่งหนึ่งด้านท้ายนะครับ เป็นพื้นที่ว่างเปล่า ที่ดินแปลงนี้จะมีเนื้อที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับอยู่ที่ ตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อที่รวมทั้งหมดเนี่ยมัน5ไร่กว่าๆนะครับตอนนี้ลุงแดงมาทำการจัดรูปแบ่งล็อกให้ท่านผู้ชมได้จับจองในเนื้อที่ที่น้อยลงนะครับจะได้ประหยัดทุนหน่อยนะครับอันนี้เป็นมะขามเทศอีก2ร่องนะครับที่เขาลงไว้ ภายในพื้นที่นี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบมะขามเทศหรือชอบโกโก้ก็มาจับจองกันหรือไม่ชอบต้นไม้ ชอบจะมาปลูกเองอะไรเองเราก็มีที่ว่างอยู่ด้านท้ายอีก ประมาณ2ไร่เลยนะครับเป็นที่ว่าง อันนี้เป็นด้านทิศเหนือนะ คือถ้าเราอยู่ในพื้นที่เราแล้วมองไปด้านทิศเหนือเนี่ยเราจะเห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้นะครับเป็นท้องฟ้าใสๆสวยๆมีต้นตาลต้นอะไรนั่น ส่วนท้ายที่นั่นนะครับที่เห็นเป็นไร่ข้าวโพดกำลังออกดอก เหลืองๆจางๆอยู่นั่นน่ะ มันใกล้จะ เก็บฝักได้แล้วนะครับเป็นไร่ข้าวโพดเป็นด้านทิศตะวันออกนะ อันนี้ด้านทิศเหนือเป็นวิวโล่งๆสบายๆตานะครับมีต้นตาลมีท้องฟ้าสวย นะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้ด้านท้ายที่นี่ตรงนี้เป็นไร่ข้าวโพดเป็นด้านทิศตะวันออกนะ เนี่ยซึ่งมีความกว้างไปสุดนู่นเลยนะครับประมาณ58เมตรหักจาก ถนนออกแล้วนะส่วนด้านทิศใต้ก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ ทึบๆนั่นเป็นสวนอินทผลัมเขานะครับเนี่ยวิวภูเขาก็จะกว้างแบบเนี้ย ก็คือที่ดินแปลงเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่ดูโล่งดูเป็นธรรมชาติดีนะครับแล้วมองไปไกลสุดสายตาดูสวยดีนะครับ แต่ลุงแดงถ่ายภาพวันนี้ไม่ค่อยสวยเลยเพราะว่ามาช่วงบ่ายแล้วมันถ่ายรู้สึกจะย้อนแสง ภาพก็เลยออกดำๆหน่อย แต่ดูรวมๆแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ห่างจากอำเภออู่ทอง15กิโลนะครับห่างจากตัวเมืองสุพรรณเนี่ย32กิโลเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ ห่างจากสนามบินดอนเมืองนะครับที่กรุงเทพเราประมาณ132กิโลเมตรขับรถสบายๆนะครับผังที่จัดไว้ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ก็ชวนท่านผู้ชมเข้ามาชมมาจับจองกันนะครับไร่ละ 430,000 นะครับจะได้ลุงแดงจะได้รู้จักกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ตำบลพลับพลาไชยเหมือนกันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีก็ใกล้กับแปลงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แต่แปลงนี้อยู่ที่ราคา 390,000 ต่อไร่นะครับ ที่ต้องมานำเสนอใหม่ก็เพราะมีการปรับผังใหม่นะครับลุงแดงไป จัดรูปนะครับเพื่อขอรังวัดแบ่งแยกโฉนดออกมาเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ที่ดินเขา ปรับผังให้ใหม่จากเดิมเนี่ยเป็น5แปลงนะครับตอนนี้ก็ที่ดินแปลงนี้ก็จะเหลือเป็นที่แบ่งล็อกอยู่5ล็อกนะครับ ภายในพื้นที่เขาก็ เป็นไร่ข้าวโพดตอนนี้ สูงเท่าเอวแล้วอันนี้ลุงแดงก็เลยต้องเอาภาพเก่ามาก่อนเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นพื้นที่บ้างนะครับ เพราะว่าถ้าไปถ่ายตอนเนี้ย ไอ้ต้นข้าวโพดเนี่ยมันสูงขนาดเอวเลยมันไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ไร่ข้าวโพดเขียวไปหมดเลยนะครับ ลุงแดงก็เลยเอาภาพเก่ามานะครับอันนี้เป็นผังเก่านะที่ลุงแดงนำเสนอให้จับจองกันไว้แล้วก็มีท่านผู้ชมมาจองไว้2ล็อกแล้วนะครับ ผังเก่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็น6ล็อกนะ ส่วนภายในที่ดินเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ยังเหมือนเดิมแต่ว่าข้าวโพดมันสูงขึ้นไงวิวภูเขาด้านตะวันตกนี่ยังรอบอยู่เลยนะ รอบอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้พื้นที่ดินโดยรวมของที่ดินแปลงนี้นะ ก็อยู่ห่างจากอู่ทอง15กิโลนะครับอยู่ห่างจากสุพรรณประมาณสัก32กิโลนะครับ31 32กิโลประมาณนี้นะครับ เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดที่เป็นไร่ข้าวโพดทั้งหมดนี่แหละครับ เนี่ยแล้วผังที่จัดใหม่จะเป็นลักษณะนี้คือจะต่างจากผังแรกก็คือด้าน ท้ายสุดเนี่ย นะครับของเดิมมี2ล็อกแต่ว่าทางจัดรูปเขาให้ลดลงนะครับให้เหลือจำนวนแปลงแค่5แปลง ลุงแดงก็เลยเอาแปลงท้ายเนี่ยมารวมกันเป็นแปลงเดียวนะครับแต่มีบ่อน้ำบาดาลด้วยนะแปลงสุดท้ายเนี่ยนะครับ อันเนี้ยด้านแปลงท้ายจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับคือด้านที่เห็นรั้วนั่นคือ เป็นข้างเคียงนะเขามาจับจองไว้แล้วเขาก็จะทำสวนทำไร่อะไรเขาก็เลยกั้นรั้วไว้เนี่ยของเราแปลงท้ายอยู่ตรงนี้คือยาวไปตลอดนู่นเลยนะครับเป็น2แปลงรวมกันมีเนื้อที่ประมาณ เกือบ2ไร่นะครับแล้วก็มีบ่อบาดาลแถมให้ไปเลยลูกหนึ่งสำหรับใครที่จับจองล็อกท้ายสุดเนี่ยนะครับเพราะว่ามันใหญ่กว่าเพื่อนนะ ก็บ่อบาดาลที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ให้แปลงนี้ไปนะครับส่วนที่เหลือก็ยังคงรูปไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมชมด้วยนะครับตอนนี้เหลืออยู่3ล็อกนะสำหรับที่ดินแปลงนี้ วันไหนมีเวลาว่างก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมให้เข้ามาชมแล้วก็จับจองที่ดินแปลงนี้นะครับ วันนี้ลุงแดงนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเห็นความเปลี่ยนแปลงของผังว่ามีการเปลี่ยนแปลงแปลงสุดท้ายอยู่ ล็อกหนึ่งนะครับคือจากเดิม2ล็อกตอนนี้ รวมเป็นล็อกเดียวกันนะครับมีบ่อน้ำบาดาล แถมให้ด้วยนะครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับแล้วก็ติดต่อลุงแดงเข้ามาชมเข้ามาจับจองกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ